พ่ออิคคิวยอมรับครับแชทปริศนาที่สอนลูกเรื่องคบผู้หญิงนั้นเป็นของจริง หลังจากที่หนุ่มกรรชัยโพสต์ Facebook ชวนชาวเน็ตมาวิเคราะห์กันว่าแชทปริศนาที่พ่ออิคคิวแฟนจีจี้สุพิชา สอนลูกเรื่องคบผู้หญิงนั้นตกลงเป็นแชทของจริงหรือของปลอม ล่าสุดพ่อของอิคคิวออกมายอมรับแล้วครับว่าแชทที่หลุดออกไปนั้นเป็นของจริงครับ แต่ที่ได้ออกมาบอกว่าเป็นของปลอมนั้นเป็นการให้ข้อมูลที่สับสน เนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังเครียดแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาครับ ส่วนเรื่องของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการสอนลูกชายเรื่องของการคบผู้หญิงนั้น เป็นการสอนในฐานะของลูกผู้ชายที่คุยกันครับ ไม่ได้มีเจตนาในการเหยียดหยามหรือว่าให้ร้ายฝ่ายหญิงแต่อย่างใด โดยข้อความในแชทพ่อของอิคคิวได้สอนอิคคิวเกี่ยวกับเรื่องของการคบผู้หญิงเอาไว้ว่า พ่อจะบอกคิวว่าพ่อตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่ก่อนจะมีแฟนคนแรกเลย ว่าพ่อจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ยังไม่เคยผ่านใครมาก่อนเท่านั้น คิวจึงภูมิใจในตัวแม่ตาได้เลยว่า แม่มีพ่อเพียงคนเดียว และยังไม่เคยผ่านใครมาก่อน รวมทั้งไม่เคยผ่านใครๆมาตลอดชีวิตจนทุกวันนี้ อาจจะเป็นความคิดที่คิวไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่พ่อก็ยังคิดของพ่ออย่างนี้ ถ้าคิวจะเห็นด้วย พ่อจะดีใจอย่างที่สุดเลย เพราะวันหนึ่งคิวเป็นผบทบหรือผบอะไร มีคนนินทาภรรยาผบว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คิวจะอายเพื่อน อายเจ้านาย อายลูกน้องไหม ก็แล้วแต่คิวนะครับ